สวัสดีครับสาวกอาซูกราหน้าทุกท่านครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับตัดเกตหลังเกมครับซึ่งวันนี้คงไม่ใช่ตัดเกตหลังเกมละมั้งคงเป็นระบายหลังเกมมากกว่าครับศึกเอลกลาซิโก้ครับในค่ำคืนที่ผ่านมาบอกเลยครับว่า มีเรื่องที่น่าหงุดหงิดชิบหายเลยครับ คือโอเคถ้าสมมุติว่าเราแพ้เนี่ยแล้วมันรูปเกมมันสู้ได้มันโอ้โหเถียงเขาได้หน่อยอ่ะมันจะโอเคมากเลยครับวันนี้ผมกลับชอบวิธีการเล่นของเรอัล มาดริดกว่าด้วยซ้ำครับเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังแล้วกันว่าทำไมผมถึงชอบวิธีการเล่นในแบบของเรอัล มาดริดมันคืออะไรเดี๋ยวไปฟังกันครับก่อนที่จะคุยรูปเกมครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของบาร์เซโลนาในค่ำคืนนี้ครับผู้รักษาประตูครับเชสนี่ครับแบ็คขวาชุนกุนเด้แบ็คซ้ายเบลเด้ครับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นเอริกกาเซียจับคู่กับคูบาซี่ครับสามประสานแดนกลางวันนี้เป็นเปรดี้เดยองและเฟมินโลเปสครับสามประสานแดนหน้ายามาลแรดฟอร์ดและเฟรันตอเรสครับเปิดมาตอนแรกเนี่ยก็เกือบชิบหายแล้วเหมือนกันเกือบชิบหายตรงที่ยามาลแม่งไปจิ้มบอลจากวินิซิอุสอ่ะ ตอนแรกผู้ผู้ตัดสินเป่าเนี่ยใจแป้วแล้วนะใจแป้วเลยอ่ะว่าเชี่ยจุดโทษตั้งแต่นาทีที่สองเนี่ยนะ แต่โอเคพอ วี เอ อาร์ เนี่ยเขา ไปเปิดย้อนดูนู่นนั่นนี่แล้วอ่ะเขาก็ตัดสินมาว่าแบบโอเคยามาลมันถึงบอลก่อนแล้วก็มันไม่ได้ตั้งใจที่จะสกัดการเล่นของวินิซิอุสอ่ะก็เลยรอดไปแต่ถามว่าควรเข้าบอลให้ละเอียดกว่านั้นไหมควรเวลาเข้าบอลในกรอบเขตโทษก็ควรที่จะระวังมากกว่านี้ไม่งั้นก็คือ อาจจะโดนจุดโทษได้นะครับคือวันนี้เนี่ยมาดริดเนี่ยในเกมรับนะเกมรับของเขาเนี่ยก็คือยืนโซนกัน เขาจะไม่เขาจะไม่ไล่ press ครับ เขาจะไม่ไล่ press เลยคือเขาจะเข้า press เฉพาะบางจังหวะเท่านั้นเขาจะไม่วิ่งมั่ว คือ แน่นอนครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมันแก้ press เก่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็จะไม่บีบเขาจะให้เราเคาะไปเคาะไปขึ้นไปแล้วเขาก็ยืนโซนอยู่อย่างนั้นแล้วประเด็นคือพอบอลมันไปอยู่ตรงกลางเช่นเฟรันตอเรสพอเฟรันตอเรสมันได้บอลเนี่ยสองตัวบีบทันทีปึ้งบอลกระเด้งออกมาแล้วเขาได้สวนปึ้งโยนยาวไปเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดหรือเขาที่บอกว่าที่ชาบีอารอนโซบอกว่าต้องการที่จะจับไปดีวันนี้เขาจับจริงนะครับไม่ได้ล้อเล่นแต่อย่างใดนะแล้วมัน แล้วคือมาดริดอ่ะบุกมาแต่ละทีอ่ะแล้วยิ่งตอนนี้นะฮิริยันเอ็มบัปเป้นะแม่งโอ้โหโคตรจะคมอ่ะ คมแบบคมเหลือเกินเลยนะพูดเลยว่าคมเหลือเกิน มันมีจังหวะที่เขาอ่ะ พลาดในจังหวะล้ำหน้า เอ็มบัปเป้แม่งยิงไซด์แบบยิงใบไม้ร่วงอ่ะติดไซด์ก้อยอ่ะโคตรสวยลูกนั้นหนีห่างมือเชสนี่ไปแบบ โอ้ไม่ธรรมดาอันนั้นลูกนั้นต้องชมเลยนะครับถ้าเข้าแบบไม่ล้ำหน้าเนี่ยคือโคตรของโคตรสวยเลย คือบาร์เซโลนาแม่งไม่มีลูกอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีเลยไม่มีใครทำลูกอย่างนี้ให้เลยนะครับพอมันมีกลิ่นว่าจะต้องเสียประตูอ่ะแล้วมันก็ต้องเสียจริงๆอ่ะ นาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับครั้งนี้ไม่รอดแล้วครับมันไม่ล้ำแล้วครับจูดเบลลิงแฮมครับโอ้โหได้บอลมาใช่ไหมเขาม้วนออกแล้วดึงจังหวะหนึ่งจังหวะแล้วเห็นเอ็มบัปเป้วิ่ง แทงไปเลย พอแทงไปเนี่ยมันหลุดแล้วพอหลุดไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะต่อกรได้ครับ <laughs> ยิงจ่อๆอย่างนั้นเชสนี่ก็เชสนี่เลยครับ วันนี้ต่อให้เชสนี่เหนียวยังไงนะครับแต่ลูกแบบนี้ก็ควรเข้าครับเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยโอ้โหกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยครับแล้วยิงอย่างคมอ่ะ หนึ่งศูนย์ ครับเราเสียไปจากจังหวะอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือต้องชมเขามากกว่าด่าเราอะเนาะ เออก็คือกองหลังตามเอ็มบัปเป้ไม่ทันอยู่แล้วแหละพอได้วิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันมันยากนะครับ ก็ให้เครดิตคิเรียนเอ็มบัปเป้และจูดเบลลิงแฮมครับลูกนี้ขอนับถือครับอ่าไล่ไล่มาเนี่ยตั้งแต่ นาทีแรกจนถึง หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะจริงๆอ่ะมันเป็นบาร์เซโลนาเนี่ยที่ครองบอลได้ดีกว่า ก็คือเคาะไปนั่นแหละมันครองบอลดีกว่าตรงที่มันเคาะขึ้นขึ้นขึ้นไปพอ ตันปุ๊บย้อนกลับมาเคาะใหม่หาช่องไปไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างแม่งใจเย็นมาก ต่อบอลแบบใจเย็นมากเพราะว่ามันหาวิธีเข้าทำไม่ได้และไอ้ตัวในอย่างเฟรานตอเรสก็ทำอะไรไม่ได้มันก็เลยแบบอ่า ก็เลยได้ทำแค่นี้แหละครับแล้วยามาวันนี้ก็ไม่เลี้ยงครึ่งเวลาแรกไม่เลี้ยงเลยไม่เอาเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ไปพูดอะไรอย่างนั้นก่อนเกมใช่ไหมแล้วอาจจะมีกระแสหรือรุ่นพี่ในทีมชาติมากดดันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะก็เลยไม่ไม่เล่นเลยอ่ะงงเหมือนกันว่านี่คือแท็กติกหรือว่ามันเป็นอะไรอ่ะอันนี้คือได้บอลมา ดึงก่อน จ่ายดึงก่อนจ่าย เชื่อมเกมอะไรทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ คือ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันมีจังหวะที่แบบบางจังหวะเกมรุกเรามันไม่ smooth ตรงที่อันหนึ่งนะในครึ่งเวลาแรกนะ ยามาลไม่วิ่งไม่ได้ลากเลื้อยนั่นแหละแล้วก็สองคือไอ้เฟรันตอเรสหน้าเป้าเก็บบอลไม่ได้ สองประเด็นคืออ่า บางทียามาลได้บอลเฟรันตอเรสวิ่งไม่มองยามาลเลยนะมันจะวิ่งเข้า mark ของมันอะเข้าจุดที่มันจะต้องอยู่ในแผนของมันอะหรือในหัวมันเนี่ย มันวิ่งไปตรงนั้นมันไม่มองยามาลเลยนะยามาลแม่งหาจังหวะจะจ่ายให้มันอะก็จ่ายไม่ได้เพราะเงยขึ้นมาไอ้เคียเฟรันตอเรสแม่งวิ่งไม่มองหลังเลย มันมีนะ แล้วก็คือโอเค จังหวะแรดฟอร์ดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่นลากเลื้อยอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสสับอ่ะก็อยากให้แรดฟอร์ดเนี่ยสับนิดนึง ก็ไม่ได้สับนะครับสับไกลนะไม่ใช่สับขา เออ แล้วมันก็มีจังหวะหนึ่งครับที่เอริกกาเซียเนี่ยโอ้โหลากขึ้นมาแบบ ไกลเลยอะ่ะ เหมือนจ่ายให้เฟรันตอเรสมั้ง แต่งตัวนานเหลือเกิน เพราะคุณแต่งตัวนานนานไม่พอนะ ยิงก็แป๊ก ยิงไม่ดีอะมุมทิศทาง ไม่ดีเลย เบาไปหมด เฟรันตอเรสวันนี้แย่มากเลยครับ มันต่างจากมาดริดที่แบบเขาเล่นเร็วอะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละผมขอพูดเลย ที่ผมชอบเรอัลมาดริดวันนี้สไตล์การเล่นคือ มึงขึ้นมาเนี่ย หาจังหวะจบ ต่อให้มันยากแค่ไหน มึงต้องมีจังหวะจบ เขาขึ้นมาเขาได้จบตลอดนะครับ เขาขึ้นมาไม่ว่าจะออกซ้ายออกขวาหรืออะไร แต่สุดท้ายเขาจะจบที่การลองส่องประตูครับ วันนี้เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยยิงไปน่าจะ ยี่สิบ กว่าครั้งอะโอเคมันไม่เข้ามันมันไม่ผ่านเซฟของเชสนี่ หรือยิงนกตกตกปลาไปบ้าง แต่เขาได้ลองอะแต่บาซ่าแม่งครองบอลมากกว่าเรอัลมาดริดแบบ หกสิบ กว่าต่อ สามสิบ กว่าอย่างเงี้ย แต่บาซ่าโอกาสยิงน้อยกว่า เพราะค่อยๆเคาะ เคาะอยู่นั่น ค่อยๆไป ใจเย็นๆ อยู่อย่างเงี้ย โอ้ คือ มันไม่ได้ปะวะ บางจังหวะนะมันไม่ได้จริงๆนะ มันต้องเร่งหน่อยอะเร่งจังหวะหน่อยอะเข้าใจปะอ่ะครึ่งเวลาแรกเราได้บอลอ่าเราเรามาได้ประตูจากจังหวะที่เราไปบีบอาดากูแลได้ อาดากูแลเนี่ยแบบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยในศึกเอลกลาซิโก้นะแต่นัดอื่นเขาเล่นดี ไปไล่บีบอาดากูแลเนี่ยแล้วก็ได้บอลมาพอได้บอลมาเนี่ยเบลเด้เนี่ยส่งให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเนี่ยหาจังหวะแล้วก็ปาดกลับเข้ากลางเฟมินโลเปสยิงครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยเพราะคุณแม่คุณ โอ้โห วินิซิอุสครับ แหวกมาแต่ลูกนั้นไม่มีอะไรนะวินิซิอุสวินิซิอุสแหวกมาแล้วส่งบอลข้ามฟากไปโด่งๆย้อยๆเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆ แต่คนที่มันทำให้มีก็คือคือมิลิเตาครับมิลิเตาเนี่ยขึ้นโขกแข่งกับอเลฮันโดเบลเด้ ซึ่งแน่นอนครับว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบลเด้มันไปโขกแข่งกับใครไม่ได้หรอกครับจริงๆ ก็โขกตั้งมาแล้วจูดเบลลิงแฮมก็ชาร์จจ่อๆครับ ลูกนั้นก็คือให้ไปเลยเพราะว่าอะไร จูดแม่งว่างมากๆว่างมากๆไม่มีใครกันมันเลย เพราะว่าทุกคนสายตาคือ ไปจ้อง ไอ้ดินเฮาเซนอยู่ ตรงนั้น จบ ก็ สองหนึ่ง ครับแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไป คือโดยรวมเนี่ยมันมันมันไม่ดีเลยอ่ะมันมันไม่ดีตรงที่เราไม่พยายามที่จะจบสกอร์มันไม่ไม่จบเลยอ่ะพอครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็นึกว่าจะเปลี่ยน ก็ไม่เปลี่ยนอะไรนะ เล่น pattern เดิม จ่ายบอล เคาะกันไปเคาะกันมาพอถึงโซนหน้ากรอบเขตโทษ ออกปีกไม่ก็แบ็ค เคาะกันปีกแบ็คปีกแบ็คกลับมากลาง แล้วก็เคาะกลับไปหลังแล้วก็ป่ายซ้ายป่ายขวาไปก่อน ทำอย่างนั้นจนเสียบอลชิบหายสิครับ คือมันต่างจากอาฤดูกาลที่แล้วที่เราป่ายบอลไปมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอจบป่ายบอลมาไปมาปึ๊บปึ๊บรอจบวันนี้ ตอนนี้ ป่ายบอลไปโดยที่เราไม่มีไอเดียในการเข้าทำคือโอเคคุณมีนักเตะอย่างเปดี้เดยองที่มันสามารถหยอดบอลเข้ากลางสนามได้แบบน้ำหนักเป๊ะๆเนี่ย แต่มันทำอะไรได้อะถูกป่ะในเมื่อตัวในเป็นเฟรันตอเรสมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม คือมันไม่ใช่ไม่ลองนะมันลองแล้วแต่มันทำอะไรไม่ได้ <sighs> คือมันเหนื่อยมากนะเว้ยในการที่ที่เชียร์ให้ทีมตัวเองลองยิงแม่งสักทีดิวะไม่เอาไอ้จังหวะยิงก็มีคนเงี่ยนยิงอยู่นั่นอย่างเฟมินโลเปสอ่ะ โอ้โห ยิงน่ะดีเออปกติมึงยิงคมอยู่แล้วแต่วันเนี้ย จังหวะที่มันควรส่งอ่ะขอหน่อยเถอะว่าที่มันหลุดมาสามคนน่ะซ้ายแรดฟอร์ดขวาเฟรัน เลือกยิงเองแม่งเลยมุมไม่ดีด้วยตรงตีโบกูตัวไม่ได้ลุ้นอะไรเลย คือแบบอย่างน้อยให้จ่ายซ้ายหรือขวามีโอกาสได้ลุ้นกว่าต่อให้เป็นเฟรันที่ยิงแป๊กอ่ะก็น่าน่าจะได้ลุ้นกว่าและไม่มีใครด่าด้วย อย่างน้อยมันเป็นการเข้าทำมันเป็น pattern การเข้าทำนี่ก็คือแบบมั่นใจในตัวเองเหลือเกินน่ะหลังๆก็เริ่มเจาะไม่เข้าพอเจาะไม่เข้าก็ส่งอาราโคลงมาคิดว่ามันจะทำได้เหมือนเกมคิโรนา ส่งมาร์คคาซาโดลงมาคอยตัดเกมส่งลูนี่บาจี้ลงมา ส่งลูนี่บาจี้ลงมาก็ยังพอเข้าใจเพราะว่ามันเป็นปีกแต่ พอไปยืนซ้อนกับยามาลทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม แม่งสไตล์เดียวกันอยู่ด้วยกันสองตัวตรงนั้นในตำแหน่งใกล้ๆกัน จะไม่ได้บอกว่าตำแหน่งเดียวกันหรอกมันไม่ได้ยืนซ้อนกันขนาดนั้นแต่มันเล่นแบบเนี้ยคืออะคุณเป็นแบ็คคุณจะจ่ายให้ใครอะยามาลหรือบาจี้ก็ต้องเลือกยามาลมันมีไม่กี่จังหวะที่เลือกให้บาจี้บาจี้มันเลยได้เล่นน้อยหน่อยแต่อะไรก็ตามมันต้องอ่ะยามาลมันหุบเข้าในบ้างแต่นั่นแหละกว่าเครื่องจะติดกว่าจะอะไรโถน้องเอ้ยมันมันช้าไปแล้วอ่ะนาทีที่หกสิบเจ็ดสิบอ่ะยังวิ่งเหยาะๆกันอยู่เลยอ่ะแบบในการเซตบอลขึ้นมาในเกมสวนอ่ะ มาดริดแม่งยิงเป็นร้อยแล้วมันโยนมาแล้วมันยิงเลยโยนมาโยกโยกโยกยิง เปิด cut back ยิงเขาทำอย่างนี้ เราไม่มีเลยอ่ะ ไม่ทำหน่อยเหรอ ก็คือ ที่มัน ที่มันง่าน่าหงุดหงิดตรงตรงที่ว่า เออ อย่างน้อยอ่ะ ขึ้นเกมมาเราก็ต้องเข้าทำเปล่าวะ เราจะขึ้นมาเพื่อรอเสียบอลเหรอ มันทำอย่างนั้นมันทำไปเพื่ออะไรอ่ะ ถูกปะ เรอัล มาดริดวันนี้เขาก็มีแผลเหมือนกัน อ่ะ ในเกมรุกเขาไม่คมใช่ไหม โอกาสยิงเขายี่สิบกว่าครั้งอ่ะ มันมีจังหวะที่เชสนี่เซฟด้วย โอเค พูดถึงเชสนี่หน่อย วันนี้เชสนี่เซฟกระจายอ่ะ เซฟชิบหาย เซฟจุดโทษด้วย เซฟจุดโทษคีเรนเอปาเป้อ่ะ โคตรดีเลย แต่วันนี้มาดริดเขาก็เอาโอเคมีมีแผลเรื่องความไม่คมและแนวรับเนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นแผงหลังเลยอ่ะ ผมว่าเขายังเล่นได้ดีนะ ในแผงหลัง อ่าฮาวเซนพลาดบ้างบางจังหวะ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรง แต่แบบแดนกลางเนี่ย อ่า ชูอาเมนี่หรือคามาวิงก้าเนี่ย ผมว่าเรายังคงสู้ได้นะ ในแดนกลางอ่ะ แต่พอแบบแดนหลังนี่ โอ้โห แน่นอยู่นะ เฟรันทำอะไรไม่ได้อ่ะ เออ แรดฟอร์ดก็ทำอะไรไม่ได้ เขาเข้าถึงแล้วก็เข้าหนักด้วย เออ สุดท้ายมันก็ดึงเกมกันไปกันมาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็จบไปที่สกอร์ สองหนึ่ง ด้วยรูปเกมที่ถ้าจะมองว่าบาร์เซโลนาครองบอลได้เยอะกว่า ก็ก็มองได้ครับ แต่ไม่ได้เล่นดีกว่านะครับ ผมมองว่าเรอัล มาดริดใช้โอกาสได้คมกว่า ดีกว่า และที่สำคัญคือเขาเป็นอย่างนี้ตลอดนะ เขาเป็นทีมที่ไม่จำเป็นต้องครองบอลเยอะ มาดริดเป็นทีมที่ไม่จำเป็นต้องครองบอลเยอะอยู่แล้วนะครับ เขามีความใจเย็นในการเจอกับคู่แข่งที่ครองบอลอยู่แล้ว เพราะว่าเจอกับบาร์ซ่ามากี่ยุคกี่สมัย เขาก็ไม่ได้เป็นทีมที่ครองบอลเหนือกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาใจเย็น เพื่อรอจังหวะเพียงไม่กี่ครั้งครับ พอแล้ว กับดักล้ำหน้าวันนี้ยังคงทำงานได้ค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่าก็อย่างว่าครับมันดาบมันมีสองคม เพราะฉะนั้นพอเสียแล้วเสียเลย ก็เป็นประตูอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ อ่า ลูกที่จูดแทงให้เอ็มบัปเป้เป็นอย่างนั้นครับ วันนี้ถ้าจะชื่นชมใครก็คงต้องเป็นเชสนี่แหละครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็ อ่า วันนี้เปรี่เหลืองเหลืองแดง ก็ทำได้ค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่าภาระหนักไปหน่อย เพราะว่าลากขึ้นมาทำอะไรไม่ได้ พอเพื่อนแบบทำอะไรไม่ได้เขาก็พยายามลากขึ้นไปเองอะ ซึ่งมันหนักกว่านะ ในในในบริบทที่เขาควรที่จะอาดึงตัวประกบแทงช่องหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เพื่อนทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น เขาเลยต้องทำเองอะครับ ก็ระบายหลังเกมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ช้ำใจนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รูปเกมมันถือว่าพอได้ เออ รอตัวที่ฟิตฟิตกลับมาอาจจะแข่งกันได้สนุกกว่านี้ครับ ก็ยินดีกับเรอัล มาดริดที่ชนะในค่ำคืนนี้ด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กราเซีย